ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์ศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 8 ตุลาคม วันนี้ครับ มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศไทยมีคนเป็นเพิ่มขึ้น 7 รายครับ แต่เป็น 7 รายจาก state quarantine และ alternative state quarantine นะครับ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งหมด 3,622 รายครับ เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตในวันนี้เลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 59 ราย เรายังมีอีก 124 รายครับ อยู่ในโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งใน 30 กว่าวันแล้วนะครับ ต่อเนื่องกัน ที่เราไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศ แต่เป็นการแพร่ระบาดมาจากคนที่มาจากต่างประเทศ แต่ถูกกรองไว้ที่ state และ Alternative State Quarantine ครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับ เราประสบความสำเร็จในการป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดในประเทศไทย วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนครับ สิ่งที่คนไทยทุกคนทำให้ประเทศไทยได้คือสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ยากเย็นนัก ซึ่งทุกคนพร้อมใจกันทำนะครับ ประเทศไทยครับ มีเกียรติภูมิ มีชื่อเสียง เป็นที่ยกย่องของนานาประเทศ ที่เราคนไทยสามัคคีกันร่วมมือกันครับ มีโครงเครือข่ายโยงใยเป็นอย่างดีทั้งประเทศนะครับ วันนี้ครับ ทั้ง 14 ทั้ง 7 คนวันนี้นะครับ มาดูครับ 7 คนวันนี้มาจากสหรัฐอเมริกา 1 ราย อินเดีย 1 ราย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1 ราย ฮังการี 2 ราย เนเธอร์แลนด์ 1 ราย แล้วก็คูเวต 1 รายครับ มาดูนะครับสหรัฐอเมริกา 1 รายนี้เป็นชายไทย ชายสัญชาติอเมริกันอายุ 61 ปีครับ อาชีพทำงานสถานบันเทิง ไม่พบเชื้อ ตอนแรกไม่ทีแรกไม่พบเชื้อครับ ทีหลังพบเชื้อไม่มีอาการนะครับ ถัดมานะครับ อินเดีย 1 ราย เป็นหญิงไทยอายุ 25 ปีครับ มีอาการนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1 ราย เป็นหญิงไทยอายุ 23 ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ ฮังการี 2 ราย เป็นชายไทยอายุ 52 ปีนะครับ กับหญิงไทยอายุ 45 ปีนะครับ ชายไทยคนนี้อายุอาชีพรับจ้างครับนะครับ หญิงไทยอายุเป็นอาชีพพนักงานนวดนะครับ ทั้งสองคนไม่มีอาการนะครับ จากเนเธอร์แลนด์ 1 รายนะครับ เป็นหญิงไทยอายุ 34 ปีครับ รับจ้างไม่มีอาการนะครับ คูเวต 1 รายนะครับ คูเวต 1 รายนี้ เป็นหญิงสัญชาติคูเวตอายุ 45 ปีครับ ไม่มีอาการ แต่คนนี้มีลักษณะพิเศษครับ คือเคยมีประวัติติดเชื้อ COVID-19 เมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ พบเชื้อนะครับ คราวนี้วันที่ 5 ตุลานะครับ พบเชื้ออีก ไม่มีอาการนะครับ แต่เราพบทำตรวจแอนติบอดีครับ มี IgG positive IgM negative ก็แสดงว่าวันนี้คนไข้คนนี้มีภูมิต้านทานนะครับ แล้วไม่มีภูมิต้านทานจากเชื้อ น่าจะเป็นเชื้อเก่า ไม่เป็นเชื้อใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคนนี้ที่น่าสังเกตคือ ถ้าเผื่อสามารถจะตรวจตัวไวรัสดูพันธุกรรมได้ก็จะรู้ว่าเป็นตัวเดิมหรือตัวใหม่นะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นตัวเดิมครับคอยติดตามกันต่อไปครับ อันนี้คนนี้ก็เป็นคนที่น่าสนใจ เพราะว่าหญิงคูเวตคนนี้เนี่ยเคยติดตามผู้ป่วยมารักษาที่เมืองไทยด้วยโรคอื่นแล้วนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับว่า เมื่อเรามีผู้ป่วย เรามี state และ alternative quarantine ซึ่งสามารถจะกรองคนที่มาจากต่างประเทศไม่ให้แพร่ระบาดได้ในเมืองไทยเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญ นี่คือความจุดแข็งของ state และ alternative quarantine ของบ้านเรานะครับ อันนี้ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ ในการที่จะให้มีคนต่างชาติเข้ามาในอนาคตนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่สำคัญอันหนึ่งนะครับที่บอกไว้คือมีบางคนพบเชื้อเมื่อวันที่ 12 วันที่ 11 เพราะฉะนั้นถ้าจะกักตัวต่ำกว่า 10 วันนั้น ก็จะพลาดสิ่งนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสถิติที่น่าสนใจครับนะครับ ทีนี้มาดูครับว่าเมื่อวานนี้ก็มีแนวโน้มเหมือนกันครับ มีคนพูดถึงว่านักท่องเที่ยวถ้าจะให้มี State Quarantine หรือ Alternative State Quarantine คือกักไว้ได้ประมาณ 7 วัน 10 วัน จะมีคนมาท่องเที่ยวมาก แต่คิดว่ามาดูตัวเลขวันนี้เนี่ยมันจะพลาดไปนะครับ มาดูต่อครับว่าใน State Quarantine วันนี้นะครับ มีคนมาใช้บริการแล้ว 88,116 ราย พบว่าเป็นโควิด-19 684 รายนะครับ คูเวตมีความเสี่ยงเป็นอันดับ 3 อินเดียมีความเสี่ยงเป็นอันดับ 13 ฮังการีมีความเสี่ยงเป็นอันดับ 15 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีความเสี่ยงเป็นอันดับที่ 17 สหรัฐอเมริกามีความเสี่ยงเป็นอันดับที่ 23 ครับ เนเธอร์แลนด์มีความเสี่ยงเป็นอันดับที่ 35 ครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็ยืนยันอีกทีหนึ่งครับว่า State Quarantine และ Alternative State Quarantine เป็นพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพในการกรองผู้ป่วยนะครับ คนที่มาจากต่างประเทศที่ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในประเทศครับนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ขณะนี้ก็มีคนไทยกำลังรอเที่ยวบิน รอ State Quarantine ที่จะกลับสู่เมืองไทยทุกวันนะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ทั้งโลกนะครับ มีการแพร่ระบาดแล้ว มีคนเป็นแล้ว 36,386,805 รายครับ ตายไปแล้ว 1,060,418 รายนะครับจะเห็นว่าการตายนั้นเทียบไม่ได้นะครับกับคนที่เป็นตายจะน้อยกว่าเยอะ นะครับแล้วก็อันดับที่1ในประเทศที่เป็นมากที่สุดนะครับคือสหรัฐอเมริกาเป็นแล้ว 7,700,000 กว่ารายแล้วก็ตายมากที่สุดในโลกด้วยนะครับตายไปแล้ว 216,000 กว่ารายนะครับประเทศไทยครับเป็นแล้ว 3,622 ราย ตายไปแล้ว59รายเราอยู่ที่อันดับที่139นะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนเป็นเครื่องบอกเป็นเครื่องยืนยันครับ ว่าพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำต่อไปครับแผ่นดินของเราบ้านของเรา ทำให้เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเป็นที่ที่น่าอยู่ที่สุดครับนะครับทำต่อไปกาดอย่าตกครับนะครับมาดูครับในรอบบ้านเรา วันนี้นะครับรอบบ้านเราประเทศไทยวันนี้เนี่ยมีภัย2ด้านแล้วนะครับด้านหนึ่งฝั่งเมียนมาอีกด้านหนึ่งฝั่งมาเลเซียครับมาดูต่อครับ ขณะนี้ในอาเซียนของเรานี่เนี่ยก็ยังมี วันก่อนพูดถึง3ชาติวันนี้4ชาติแล้วนะครับก็คือ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เมียนมาและเพิ่มมาเลเซียมาใน 2-3 วันนี้นะครับ สำหรับฟิลิปปินส์วันนี้เนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเดิมมีการคุมอยู่แพร่ระบาดเพิ่มขึ้น แล้วก็ขณะนี้คุมอยู่แล้วลดลงเรื่อยๆวันนี้ฟิลิปปินส์จึงมีการแพร่ระบาดเพียง 2,800 คนใน1วันนะครับ ส่วนอินโดนีเซียครับก็ยังคงขาขึ้นตลอดครับยังไม่ลดลงเลย เพราะฉะนั้นวันนี้อินโดนีเซียมีการแพร่ระบาด 4,500 คนใน1รายครับ ส่วนเมียนมาครับก็จะเห็นว่าเมียนมามีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วใน1เดือนนี้นะครับและวันนี้ตัวเลขก็คือ 1,400 กว่าคนใน1วันครับตัวเลขสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเตรียมตัวไว้ให้ดีประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับเมียนมายังต้องคุมอีกเยอะนะครับ สำหรับมาเลเซียครับเที่ยวนี้มีการระบาด 489 คนต่อวันเพิ่มขึ้นครับบางวันเพิ่มมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมาเลเซียวันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเดิมไม่ถึง100คนครับ นี่เพิ่มขึ้นเป็น4หรือ5เท่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาเลเซียวันนี้พบว่ามีการแพร่ระบาดในทุกรัฐนะครับเราต้องเตรียมพร้อมนะครับโดยเฉพาะชายแดนติดกับมาเลเซียครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนครับประมาทไม่ได้ทั้งจังหวัดที่อยู่ชายแดนและในประเทศที่มีแรงงานต่างด้าวครับนะครับทีนี้มาดูต่อครับว่าเมื่อเราไม่มีการแพร่ระบาดในลักษณะนี้แล้วนะครับ เราต้องเตรียมพร้อมครับ ภาครัฐต้องเตรียมพร้อมทุกคนต้องเตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีมาตรการ เข้มข้นนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆกินร้อนช้อนกลางเฉพาะตัว เป็นระยะห่างและอยู่ไปอยู่ในที่ที่หนาแน่นนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับทางภาครัฐก็ช่วยกันโดยการตรวจตราพื้นที่ต่างๆครับวันนี้ครับก็ได้ตัวเลขก็ประมาณเดิมคือ 97% มีการใช้มาตรการ ที่มาตรการหลักมาตรการ ที่ต้องใช้ ก็อยู่ในระดับนี้นะครับ เกินกับ 95% นั้นโอเคครับ แล้วก็ไทยชนะแพลตฟอร์มใช้ถึง 97.3% ครับ นะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับถ้าเราเห็นสิ่งที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นคลับบาร์คาราโอเกะพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ ช่วยใช้สายด่วนครับแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ 191 1599 1138 ครับ แล้วก็ยิ่งมีหูตาเยอะนะครับพี่น้องช่วยกันเยอะมีหูตาเยอะเราก็ปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆครับนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันครับนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือไทยชนะแพลตฟอร์มนะครับไทยชนะแพลตฟอร์มเป็น เครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เหมือนหูตาแทนเราจะเป็นตัวสอดส่องว่า เราจะสัมผัสเราจะเสี่ยงกับสัมผัสกับผู้ที่เป็น COVID-19 ไหม เพราะถ้าเมื่อไหร่มีการแพร่ระบาดตัวนี้จะเป็นตัวจับสอบสวนโรคได้อย่างรวดเร็วครับใช้เวลาเป็นวินาทีครับ เราจะแจ้งให้เราทราบอย่างรวดเร็วว่าเรามีความเสี่ยงไหมนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าใช้ไทยชนะแพลตฟอร์มจะเป็นหลักประกันว่าเราจะมีการหยุดการแพร่ระบาดได้อย่างเร็ว ช่วยกันใช้ครับวันนี้มีคนไทยใช้แล้ว46 ล้าน4แสนคนก็เพิ่มขึ้น 40,000 คนนะครับ ส่วนร้านค้ากิจกรรมมีใช้แล้ว 290,000 กว่าแห่งครับ ช่วยกันใช้ต่อไปครับนะครับ เราจะได้มีหลักประกันมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับทีนี้มาดูครับว่าในวันนี้ครับมีเหตุการณ์ใน รอบบ้านเราอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่า ทั้งรอบบ้านเรานี่ทางใต้กับทางตะวันตกนะครับเรามีความเสี่ยงแล้วนะครับ ฝั่งฝ่ายเมียนมาก็เราก็ทราบอยู่ทุกวันแล้วว่าเมียนมาวันนี้ก็มี เคสใหม่เพิ่มขึ้น ยังไม่จบยังไม่สงบยังคุมไม่ได้นะครับส่วนมาเลเซียครับ จากการที่สักเมื่อวัน1สัปดาห์มานี้นะครับมีการเลือกตั้งที่รัฐซาบาซึ่งเป็นรัฐที่เป็นเกาะอยู่ห่างไกลออกไปนะครับแต่ประชาชนในคาบสมุทรมาลายูนะครับก็สามารถติดต่อไปทางนั้นได้ทำให้มีการคนเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาทำให้มีการแพร่ระบาดในขณะที่ซาบายัง มีการระบาดอยู่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดไปทั่วนะครับโดยเฉพาะยิ่งกลับมาสู่คาบสมุทรมาเลเซียนะครับขณะนี้ ทางมาเลเซียจึงมีการแพร่ระบาดถึงมากกว่า400คนใน1วันนะครับเพราะฉะนั้น จังหวัดครับจังหวัด ภาคใต้ของเราที่ติดกับชายแดนมาเลเซียนะครับคือนราธิวาสยะลาสงขลาสตูลต้องระวังเพิ่มขึ้นนะครับแต่ที่อื่นก็ต้องช่วยระวังกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับกองทัพภาคที่4ครับ นะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่5นะครับก็ตึงกำลังเข้มนะครับตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียครับ สกัดแรงงานต่างด้าวหลบเข้าไทยนะครับขณะนี้ ทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งทางภาคใต้นะครับช่วยกันนะครับแล้วก็ ขณะนี้ยอดผู้ป่วยของมาเลเซียสูงขึ้นทำท่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับเตรียมพร้อม นะครับการจะตกนะครับ มาดูกันต่อครับว่า ในชายแดนพม่านะครับชายแดนเมียนมานี้ก็มีจังหวัด เชียงรายนะครับคือในจังหวัดเชียงรายนี้เนี่ย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายครับ แล้วก็โรงพยาบาลจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็หน่วยแพทย์หน่วยสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายครับได้เตรียมพร้อมนะครับค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกนะครับซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับคือในแพทย์ทศเทพบุญทองครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะครับก็ประชุมนะครับศูนย์ปฏิบัติการสภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีมีการติดเชื้อไวรัส โควิด -19 นะครับแล้วก็มีนายแพทย์ชัยเวชธนไพศาลครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับแล้วก็จะผู้คณะผู้บริหารคณะกรรมการกลุ่มภารกิจต่างๆนะครับประชุมกันนะครับติดตามสถานการณ์ของ COVID-19 ของโลกประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ติดตามความคืบหน้าพร้อมทั้งสั่งการนะครับเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้มี alternative local quarantine มี state quarantine นะครับการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกนะครับแล้วก็มีการจัดการพร้อมแผนเผชิญเหตุครับดีครับอันนี้เป็นการตัวอย่างที่ดีในการป้องกันนะครับป้องกันไว้แต่แรกๆการป้องกันนั้นดีที่สุดครับไม่ประมาทนั้นดีที่สุดครับโควิด -19 ประมาทไม่ได้ประมาทแล้วมันก็จะโจมตีเราทันทีครับนะครับเหมือนอย่างมาเลเซียเหมือนอย่างพม่านะครับทีนี้มาดูต่อครับว่านี่ เราก็มีพื้นที่จังหวัดทางภาคใต้จังหวัดชายแดนทางตะวันตกนะครับขณะนี้ครับ องค์การอนามัยโลกได้คาดการณ์ว่าจะมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ประมาณ 10% ของประชากรโลกนะครับก็คือมากกว่ารายงานอย่างเป็นทางการถึง 20 เท่าครับมีคนพูดเรื่องนี้มานานครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปตรวจ เชื้อไวรัสโดยตรงจากคนทุกคน เราอาศัยการประมาณการจากการที่คนเป็นแล้วตรวจแต่ปรากฏว่ามีคนเป็นที่ไม่มีอาการด้วยเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับคนทั้งโลก 7,800 ล้านคนนะครับเป็น 10% นะครับก็เป็นล้านเป็นร้อยล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับ จึงสิ่งที่จำเป็นก็คือต้องการ์ดไม่ตกครับนะครับจนกว่าจะมีวัคซีนและวัคซีนกว่าจะฉีดได้ทั้งโลกก็กินเวลาเป็นปีครับนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันครับช่วยกันต่อไปครับทำให้ประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่นะครับเป็นพื้นที่ที่ เราอยู่ได้อย่างปลอดภัยคนทั้งโลกก็อยากจะมาอยู่กับเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตำรวจพระบาททูลหม่อมอาจารย์ท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับ พวกเราครับคือศิษย์ทูลกระหม่อม อาจารย์นะครับ เราเป็นลูกศิษย์ทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับพวกเราพร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับท่านที่สนใจร่วมอุดมการณ์นะครับติดต่อกับเราได้ติดต่อกับพวกเราได้ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Blockdit ครับเราจะทำเช่นนี้ต่อไป ตลอดไปครับอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ